ใครคือคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก คำถามง่ายๆ ที่คำตอบไม่ง่ายเลย เพราะความดังมีหลายแบบ ทั้งการที่มีคนตามเยอะ รายได้สูง หรือสร้างอิทธิพลในระดับโลก และนี่คือ 11 ผู้ท้าชิงที่ครองใจคนทั่วโลก แบบไม่ได้เรียงอันดับ MichaelJackson ราชาเพลงป๊อป เจ้าของอัลบั้ม Thriller และเพลงฮิตตลอดกาล PrincessDiana เจ้าหญิงผู้เปลี่ยนภาพลักษณ์ราชวงศ์อังกฤษด้วยหัวใจที่เปี่ยมเมตตา บารักโอบามา ประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของสหรัฐ และเจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพ Messi และโรนัลโดสองสุดยอดนักเตะแห่งยุคผู้ครองสถิติทั้งในสนามและบนอินสตาแกรม Beyonce เจ้าแม่แห่งเวทีแกรมมี่ทัวร์คอนเสิร์ตโกยรายได้ถล่มทลาย โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์จากไอรอนแมนสู่รางวัลออสการ์ในโอเพนไฮเมอร์ มาริลีน มอนโร ไอคอนอมตะแห่งฮอลลีวูด จองกุ๊กจาก BTS ดาวรุ่งจากเคป๊อปที่โด่งดังไปทั่วโลก เจฟ เบโซส เจ้าพ่ออเมซอน หนึ่งในมหาเศรษฐีที่คนทั่วโลกรู้จัก JustinBieber จากเด็ก YouTube สู่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครคือคนที่ดังที่สุดในโลกสำหรับคุณ